มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน หมอชลน่านตอบกลับศิธา หลังโพสต์คลิป ถ้าจับมือกับลุงจะประกาศลาออก ลั่นจำได้ดีพูดอะไรเอาไว้ จากที่นาวาตรีศิธา ธิวารี แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างชาติ ทวิตข้อความจากคลิปการดีเบตของนายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ได้ถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ โดยนาวาตรีศิธาระบุข้อความว่าแบบเผาขนบนเวที ใครเอา เดี๋ยวผมให้ ขออนุญาตส่งให้ตามคำพูดครับ นายกคนที่ 30 จัดตั้งรัฐบาล สำหรับคลิปดังกล่าวเป็นช่วงหนึ่งบนเวทีไทยรัฐดีเบตนะคะ ซึ่งจัดตั้งขึ้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาโดยจอมขวัญเหลาเพชร ผู้ดำเนินรายการถามขึ้นว่าพรรคพลังประชารัฐจับมือกับพรรคเพื่อไทยได้ใช่หรือไม่ โดยที่นายแพทย์ชลน่านกล่าวบนเวทีหลังนายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ตัวแทนจากพรรคพลังประชารัฐตอบจบ บอกว่าคำถามนี้พูดไม่ได้ เพราะว่าจะทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหายมาก ต้องประกาศชัดเจน ในหัวหน้าพรรคครับ ประกาศชัดไม่จับมือกับพรรคพลังประชารัฐ ไม่จับมือไม่มีดีลกับลุงป้อม หรือพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ถ้ามีการจับมือผมลาออกจากหัวหน้าพรรค ล่าสุดหมอชลน่านได้ออกมาตอบคำถามถึงประเด็นดังกล่าวโดยบอกว่าตนเองจำที่เคยพูดได้ตลอด ยิ่งขณะนี้เผยแพร่ในโซเชียลเยอะมากยิ่งจำได้ และเหตุการณ์ขณะนั้นก็คือเหตุการณ์จริงไม่ปฏิเสธ แต่ถามว่าหากจะมีเหตุการณ์ข้างหน้าจะรอให้สถานการณ์จริงมันเกิดแล้วที่จะพิจารณาต่อ และจะตอบคำถามอย่างแน่นอน หมอชลน่านตอบกลับศิธาแล้วนะคะ หลังโพสต์คลิปจับมือกับลุง จะประกาศลาออกลั่นจำคำพูดตัวเองได้ดีค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ